ก็อยากจะถามนะครับบทบาทและก็พลังของคนรุ่นใหม่นะครับจากน้องนักศึกษานะครับว่าในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับการเลือกตั้งและก็การออกเสียงประชามติในครั้งนี้ครับในฐานะ เจนใหม่นะครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็อยากให้ทุกคนนะครับหันมาสนใจในเรื่องการการเลือกตั้งและการลงประชามตินะครับการเลือกตั้งเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสสแบบแบ่งเขตแล้วก็แบบสสแบบบัญชีรายชื่อซึ่งสสแบบแบ่งเขตเนี่ยซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ร้อยคนแล้วก็บัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยคนนั้นนะครับซึ่งมีความสำคัญในการอ่าสสเนี่ยจะไปเลือกครมเพื่อ แต่งตั้งเอ่อคณะรัฐมนตรีในอนาคตเพื่อบริหารประเทศครับซึ่งมีความสำคัญในบริบทในการอนาคตที่เราต้องเลือก ว่าเลือกใครมาบริหารประเทศในอนาคตครับ และส่วนของการลงประชามตินะครับ คือการเนี่ยรัฐ ได้ลงมาถามว่าเห็นด้วยกับการร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่า จึงมาถามประชาชนว่าเห็นด้วยกับการร่างหรือเปล่า จึงเป็นความสำคัญครับว่า ประชาชนเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญว่าจะปรับเปลี่ยนตรงนี้หรือว่าเปลี่ยนหรือว่าปรับเปลี่ยนแก้ไข ไปประมาณในในในการดำเนินการทางการเมืองครับ
โอเคครับก็เมื่อกี้ รู้สึกว่าน้องก็ไปเตรียมข้อมูลมาดีนะครับรู้ว่าสสเขตมีกี่คนนะครับบัญชีรายชื่อกี่คนนะครับก็ถือว่าเป็นพลังคนรุ่นใหม่นะครับที่มีการเตรียมความพร้อมไม่รู้ว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกไหมครับ
อ่าเป็นการเลือกตั้งครั้งที่สองแล้วครับ
โอ้ครั้งที่สองแล้วเห็นหน้าอ่อนๆนึกว่ายังไม่เคยเลือกตั้งมาก่อนนะครับ
ครับแล้วก็ ครับ
โอเค
เลือกตั้งครั้งแรกก็วันที่อายุสิบแปดพอดีครับแล้วก็
อ่า
เลือกตั้งครั้งที่สองก็ เราที่อายุยี่สิบแล้วครับ
โอเคแปลว่าห่างมาสองปีกว่าๆนะครับในในเมื่อกี้เห็นมีบัตรสาม สามใบใช่ไหมครับบัตรสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะครับมันมีความแตกต่างอะไรยังไงเพราะว่า ถ้านะครับเราไม่คุ้นเคยเราไม่คุ้นชินเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดอยากให้เน้นตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งครั้งนี้บัตรดีมากที่สุดไม่มีบัตรเสียเลยยิ่งดีนะครับอยากเรียนเชิญท่านผอ.กกต.ช่วยเน้นย้ำในจุดนี้หน่อยครับ
ครับเราเราตอนนี้เราโฟกัสไปที่หน่วยเลือกตั้งนะครับหน่วยเลือกตั้งเนี่ยทุกคนคุ้นเคยแล้ว อ่าก็คือถ้าเราเดินไปที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะเจอ กระดานหรือบอร์ดเนี่ยสำหรับติดบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับแล้วก็จะมีรูปภาพผู้สมัคร นะครับทีนี้ครั้งนี้เราก็จะมีบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสองบัญชี หนึ่งบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแบบเป็นสสกับบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของออกเสียงประชามติพอเราเดินเข้าไปปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ของกปนเนี่ยสองคน คอยบริการท่าน ท่านเข้าไปปุ๊บเขาก็จะถามนะครับว่า ท่านอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่เลขลำดับเท่าไหร่เขาจะเปิดบัญชีให้ท่านจำเลขลำดับ เลขลำดับนี้มันสำคัญ นะครับพอท่านดูแล้วดูรายชื่อผู้สมัครเรียบร้อยแล้วก็ขยับมานิดนึงอยู่ติดกันนั่นแหละนะครับท่านก็มาดูบัญชีรายชื่อของการออกเสียงประชามติเมื่อท่านมั่นใจแล้วจำเบอร์ได้แล้วท่านก็เข้าไปในหน่วย พอเข้าไปปุ๊บก็จะมีกปน คนคนคนแรกเขาเรียกว่าคนที่รับผิดชอบบัญชีรายชื่อเนี่ย เขาก็จะ จดเลขลำดับท่านใส่กระดาษแผ่นเล็กๆเขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกว่าปี้น้อยอาจารย์ปี้น้อยนะถ้าปี้น้อยคนคนจะรู้จักนะนะครับเขาเขาเขียนเขียนใส่ปุ๊บนะครับแล้วก็ให้ท่านลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อขั้นตอนนี้สำคัญนะการลงลายมือชื่อนะครับท่านอย่าข้ามขั้นตอน หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะส่งทั้งบัตรประชาชนทั้งปี้น้อยเนี่ยไป ไปกปนคนที่สอง พอคนที่สองปุ๊บนะครับคนที่สองเขาก็ จะอ่า มอบบัตรละทีนี้มอบบัตรโดยท่านจะต้องเซ็นลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรด้วยเลขลำดับ เลขลำดับเนี่ยก็จะเอาไป กรอกในต้นขั้วบัตรนะครับอันนี้คือ มอบบัตรใบแรก หลังจากนั้นนะครับบัตรใบที่สองก็จะถูกท่านก็เขายังไม่ ยังไม่คืนให้ท่านนะต้องส่งทั้งบัตรใบแรกพับเรียบร้อยบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ปี้น้อยส่งไปให้กับกปนคนที่สาม คนที่สามเขาก็ตรวจสอบแล้วก็ฉีกบัตรถูกต้องแล้วนะครับเซ็นชื่ออะไรถูกต้องแล้วขั้นตอนนี้แหละเขาถึงจะมอบบัตรสองใบ นะครับสองใบมันก็จะมีสีเขียวสำหรับเขตสสเขตอ่าแล้วก็สีชมพูสำหรับสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนก็จะคืนท่านส่วนปี้น้อยเนี่ยเขาก็จะเสียบไว้ที่เหล็กแหลม นะนี่คือขั้นตอนเข้าไปครั้งแรกแล้วก็ไปไหนต่อท่านก็เข้าคูหาอันนี้เข้าคูหาเป็นเรื่องของท่านแล้วล่ะทีนี้สิ่งที่ท่านคิดมาท่านอยากจะลงเบอร์ไหนทีนี้ ปัญหาคืออะไรท่านท่านท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด ส่วนมากคนจำเบอร์ไม่ได้จำหมายเลขไม่ได้ไม่ต้องห่วง ครั้งนี้กกต.อำนวยความสะดวกเขาจะมี พิมพ์ไวนิลขนาดใหญ่เลย นะครับป้ายไวนิลขนาดใหญ่ป้ายนั้นก็จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือ รายชื่อพร้อมรูปถ่ายของผู้สมัครแบบแบ่งเขต อ่าแล้วจำบัญชีรายชื่อไม่ได้อ่า พรรคไหนเป็นพรรคไหนมันก็จะมีในแผ่นนั้นขนาดใหญ่เลยนะครับมันมีทั้งโลโก้พรรคมีชื่อพรรคนะครับหมายเลขพรรค ถ้าจำไม่ได้เงยหน้าขึ้นท่านอาจจะเจอป้ายอันนี้เขาก็อาจจะติดไว้ที่ที่ข้างหน้าคูหาแต่บางทีสถานที่หน้าคูหามันติดไม่ได้เขาก็อาจจะติดไว้ข้างหลังคูหาถ้าก็ ขยับมาดูนิดนึงนี่คือคือสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนว่าไม่ต้องห่วงเรื่องจำหมายเลขไม่ได้จำชื่อพรรคไม่ได้นะครับถ้าก็กากาแล้วก็พับ พับแล้วเดินออกมาสองมือจับ แล้วก็หีบบัตรก็มีสองใบ เจ้าหน้าที่ควบคุมหีบบัตรสองคนอ่ะทำไมต้องสองคนล่ะเพราะว่าอะไรครับต้องการที่จะให้พ่อแม่พี่น้องหย่อนบัตรให้ถูกหีบ แล้วก็อย่าหลงเอาบัตรประชาชนหย่อนลงในหีบด้วยเขาจะคอยตรวจสอบมันเขาตรวจสอบแต่การหย่อนบัตรนั้นผู้มีสิทธิเลือกตั้งต้องหย่อนเองหย่อนเองพอหย่อนปุ๊บแล้วไงต่อมัน ขั้นตอนนี้คือท่านไม่สามารถออกมาได้นะ มันยังอยู่ในในบริเวณที่เดิมอะนะครับก็เดินเข้าไปเขาจะมีคอยคนแนะนำเดินไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือไปแสดงตนที่ การออกเสียงประชามติซึ่งเดินไปประมาณสามก้าวอาจารย์ไม่เกินไม่เกินสามก้าวแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันอ่าก็สุดแท้แต่ก็เดินไปปุ๊บก็ไปแสดงตนอีกครั้งหนึ่งเพราะบัญชีรายชื่อมันคนละชุด นะครับก็ต้องเซ็นชื่อรับบัตรเหมือนเดิมขั้นตอนเหมือนกันแต่อันนี้มันจะเร็วหน่อยเพราะว่ามันมีแค่บัตรเดียว แล้วก็มีช่องให้กากบาทแค่สามช่อง ก็ไปกากบาท กากบาทนะครับก็พับ ก็ออกมา หย่อน หย่อนแล้วก็ค่อยออกจากที่เลือกตั้งนั่นจะเห็นว่าไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะออกมาก่อนเหมือนอย่างที่ท่านท่านประชาสัมพันธ์เป็นห่วง ใช่ไม่ต้องออกครับอยู่ในขบวนการอยู่ในขบวนการที่เดียวกัน นะครับที่เดียวกันแต่ดูมันเหมือนเหมือนสองขั้นตอนใช่มันต้องแยกกันเพราะบัญชีบัญชีรายชื่อมันคนละชุดแล้วกฎหมายมันไม่ได้ประกบกันเสียทีเดียวกฎหมายมันเขียนแยกกันนะฮะอันเนี้ย ท่านจะสังเกตว่ามันยังจดหมายมันยังไม่ไปด้วยกันเท่าไหร่ดังนั้นกระบวนการสรุปแล้วในขั้นตอนนี้ก็คือให้มั่นใจว่าทางกกตนะครับเตรียมพร้อมบุคลากรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนขอให้ท่านมั่นใจว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับท่านไม่ต้องกลัวบัตรเสียนะครับเพราะว่า เน้นว่าเรามีป้ายนะครับประชาสัมพันธ์หมายเลขผู้สมัครหน้าตาผู้สมัครแบบแบ่งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อติดไว้ณที่เลือกตั้งให้ท่านดูอย่างสะดวกสบายครับท่านครับ
ครับก็ถือว่าทางท่านผอนะครับก็ได้ไขข้อสงสัยเรื่องบัตรเลือกตั้งและก็ขั้นตอนได้อย่างชัดเจนนะครับในห้องนี้ถ้าใครสงสัยก็สามารถยกมือถามได้นะครับจะได้มีส่วนร่วมกับทางผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้นะครับ